สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเช่นเคย เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะพี่น้องค่ะขอบคุณที่มารับชมคลิปเนาะ อ่าวันนี้พี่ใจจะพามาสรุปนะคะหุ้นฮานอยสี่นอยของวันที่สามสิบเอ็ดก่อนเราจะไปต่อวันที่หนึ่งนะคะขึ้นเดือนใหม่แล้วก็มาสรุปของวันที่สามสิบเอ็ดก่อนนะคะเราไปสรุปกันเลยเนาะสำหรับนอยเฉพาะกิจผลที่ออกหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่แปดนะคะพี่น้องจ๋า หนึ่งศูนย์พี่ใจมีแต่ข้างบนเนาะนะคะพี่น้องจ๋า อ่ามีแต่ตัวที่ให้จับคู่เนาะ ตัวชุดรวมไม่มีนะคะแล้วก็สี่แปดค่ะพี่น้องจ๋าสี่แปดก็เข้ามาในชุดรวมเนาะมีสี่แล้วก็มีแปดอย่างนี้นะคะพี่น้องสี่แปดในชุดรวมเนาะถ้าชุดรวมพี่ใจจะวงเนาะ อ่าอันนี้ก็หลุดนะคะสำหรับเฉพาะกิจนะคะสายรูดเนาะขอโทษขออภัยนะจ๊ะ ต่อไปน้อยพิเศษค่ะน้อยพิเศษผลออกหกสามเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า สามเจ็ดก็มาคู่นะคะพี่น้องมาคู่ของเลขพี่น้อง ของเด่นข้างบนเลยนะคะสามเจ็ดนะคะ สามเจ็ดนะคะพี่น้องมานี่สามเจ็ดนะคะเข้าเด่นสามกับเจ็ด จับคู่มานะคะพี่น้องแล้วก็อันนี้มาคู่เนาะพี่ใจบอกว่าให้ดูอ่าข้างบนด้วยนะพี่น้องถ้าถ้าเด่นข้างบนมันชนกันเนาะ พี่น้องต้องดูตัวเด่นตรงนั้นด้วยนะคะ อ่าข้างบนหกสามเจ็ดนะสามตัวมาครบเลย อ่า หกสามเจ็ดนะคะเข้าสามตัวเนาะ หนึ่ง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 ไม่มีค่ะพี่น้องจ๋าต่อไปน้อยปกตินะคะผลที่ออกสองหกเจ็ดสี่สามค่ะสองก็ไปยืนอยู่ข้างหน้าเฉยเลยอย่างสง่างาม นะคะพี่น้องจ๋าหกเจ็ดเจ็ดหกมีข้างบนพี่น้องมีแต่ตัวที่ให้จับคู่เด่นอีก เด่นอีกสูตรหนึ่งเนาะหกเจ็ดนะคะพี่น้อง เนาะอ่ะพี่ใจก็ถือว่ามันหลุดแล้วกันเพราะไม่ได้อยู่ในชุดรวมนะคะ ไปสี่สามนะคะสี่สามก็เห็นไหม พี่น้องเวลาเขาจะมาพี่ใจบอกแล้วว่าเขาจะมาเลขพี่น้องนะคะ ไม่รอบใดก็รอบหนึ่งเนี่ยเห็นไหม รอบนี้มาสี่แปดรอบนี้มาสี่สามนะคะเข้าถิ่นที่สี่กับสามมาคู่กันนะ สี่สาม อ่ะต่อไปนะคะพี่น้องจ๋าต่อไปน้อย วี ไอ พี ค่ะน้อย วี ไอ พี ผลที่ออกแปดสามศูนย์สามสามนะคะสามศูนย์พี่ใจว่าน่าจะไม่พลาดสามศูนย์นะคะ นี่ศูนย์ก็มีแล้วก็สามสามเลขเบิ้ลพี่ใจวางให้เนาะอันนี้มาได้บนเอ่อได้บนได้ล่างเลยถ้าใครเอ่อ ดูชุด ชุดเจาะเนาะ ส่วนวิ่งรูดวันนี้ก็หลุดไปสองนะคะพี่น้อง ไปสอง นอยเนาะ ก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องจ๋าอ่ะไปต่ออันนี้เล่มนี้หมดแล้วนะคะเราก็ไปต่อของวันที่หนึ่งขึ้นเดือนใหม่แล้วต้นเดือนวันนี้มีทั้งลาวพัฒนามีทั้ง รัฐบาลไทยเนาะพี่น้องออมสินธกสโอ้ยเยอะแยะไปหมดนะคะพี่น้อง ก็โปรดใช้สติในการ นะคะเสี่ยงโชคเนาะโอเคสำหรับหุ้นฮานอยนะพี่ใจให้เด่นที่สี่ ห้า หกนะคะ ตัวจับคู่ด้านบนนะสีแดงนะคะพี่น้องตัวจับ ตัวเจาะพี่ใจวางให้นะคะพี่น้องอันนี้คือถ้าเอาต้องเอาไปทั้งชุดเนาะพี่ใจพูดประจำเนาะ วันนี้พี่ใจก็วางคู่น้อยๆลองดูนะพี่น้องจ๋าว่ามันจะ โดนใจไหมเพราะว่าบางทีเอ่อ เขาบอกว่าเจาะให้เน้นๆแบบเยอะแต่ทีนี้ พี่ใจก็มั่นใจถ้ามันไม่เยอะเนาะเพราะเราไม่รู้ตัวไหนพี่ใจจะหยิบมาทั้งชุดไง จะหยิบมาที่มันอยู่ในล็อกอะในล็อกถ้าตัวเด่นอะมัน มีบางท่านบอกว่าเยอะไป ก็พี่น้องก็พิจารณาเอาเนาะชอบตัวไหนเลือกเอาได้เลยนะคะพี่น้องจ๋าเพราะพี่ใจก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหน นะคะสำหรับเด่นแต่ละรอบนะคะพี่ใจก็จะเน้นรูดอันนี้คือแยก แยกให้สีน้อยเนาะตัวเด่นนะสำหรับไว้วิ่งรูดเนาะพี่ใจก็จะใช้รูดอย่างเดียวนะคะพี่น้อง เฉพาะกิจวันนี้ศูนย์ หนึ่งนะคะพี่สี่ห้าสี่ปกติสี่สามอันนี้คือเป็นเลขตัวแทนนะใครจะรูดอย่างนี้เข้าบางทีมาด้วยกัน หรือว่ามาด้วยกันอย่างนี้นะคะพี่น้องนะพี่น้องก็ลองเอาจับคู่ดูในนี้สามารถจับคู่ได้หมดเลยตัวเด่นข้างบนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมนะคะก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการหาตัวเลขสวยๆเด่นๆมาฝากพี่น้องขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภกับพี่ใจทุกๆวันนะคะสวัสดีค่ะ